จากอุบลไปกับซ้ำไปยโส
โดนเที่ยนึง โดนมาเที่ยนึง
มุ่งหน้าช่องเม็กจ้ะพี่น้อง <laughs> ป้าสิไปเที่ยวช่องเม็กจ้ะมื้อนี้ ตลาดหยัง
ตลาดข้างทาง
ตลาดเนี่ยตลาด
สาขาบ้านก้านเหลืองว่าซั่น เมืองอุบลจ้า แยกหยังตุ้ย
ยายอยู่ขาดจำขัดนี่นะ ผู้นั่งข้างใน
แยกเรื่อง
เลี่ยงเมือง
เลี่ยงเมือง แยกนกอีแก้วนั่นจ้าพี่น้องนั่น นกแก้วนั่งหมอกกอกอยู่นั่น นั่น ตาเหลี่ยมเมาๆอยู่นั่น ป้าพี่น้องไปนำกันเด้อค่ะ มาเที่ยวบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง
ไว้นี่จะเป็นมาละ
ไว้
ไว้ให้แม่นบ่
ไว้
80 กิโล บ้านเฮา 110 โอ้ย โอ้ย อยากกินก๋วยเตี๋ยวเด้เนี่ย
โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แม่นว่า ก๋วยเตี๋ยว แยกหยังตุ้ยนี่
สี่เหลี่ยมเมือง
เอ้า คือหลายแยกเลย
สารพัดแยกอะ เดี๋ยวเป็นนี่แยกอีก
เป็นหยังผู้ใดโทรมา ผู้ใดโทรมาแม่ตุ้ย หลายแล้ว ก็แปลว่าฝนตกดีเด้ล่ะทางนี้
อันนี้บ่ตกซ้ำกันกับบ้านเฮาเด้นี่
ฮะ
ซ้ำกันกับบ้านเฮาเด้
โอ้ อันดอกผักกะเดาบ่น่ะ โอ้ ดอก
กำลังสิไปหาเด้นี่
ดอกสัก
กำลังออกไปออกจาก ฮะ
เมืองแล้ว
ยกขยงสี่คนนี่ละมาเบิดนี่
ยกขยง
<laughs> บ่ว่า
บอกว่าหยังเนี่ย สิไปซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ บ่อยากให้หลานเสียเงิน บ่ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ ต้องไปซื้อ
บ่นั่น
บ่ต้องโตเรื่อง
หมาเด้อ
เออ เราก็ถามคือเก่า เราก็ถามข่อย
ถนนหนทางดีจ้ะพี่น้อง ไปไสมาไสก็สะดวกสบายคือเก่า
เฮ็ดบุญไว้ได้อยู่หันก็สิตำกันตายอยู่แล้ว
<laughs> เอาเพิ่นก็เฮ็ดแยกให้มันสะดวกสบายขึ้นตั่วเนาะ
สะดวกสบายได้ย้ายมันรถสิตำกันตาย
<laughs>
มันตำกันหลายเที่ยเราอยู่อยากวุ่นวายนั่นน่ะออกบ้านเฮาน่ะ
การ
โอ้เฮ็ดไว้ที่หล่าว่า สิเฮ็ดวุ่นวายนี่แหละ
<laughs>
เขาเจ้าก็คุดๆกันเยอะ บ่ล่ะ
ก็บ่กินแล้วมันแก่ปานนั้นเนาะ
เรียกค่ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า พี่น้องมันไกลเหลือเกิน